ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอจะช่วยลิเวอร์พูลได้ดีด้านไหน เทียบคะแนนเบนเดวิสกับการเล่นให้เปรสตัน ตลอดช่วงที่ผ่านมาถ้าพูดถึงเบนเดวิส หลายคนก็จะนึกถึงแบ็กซ้ายชาวเวลของท็อตแนมฮอสเปอร์สักเกือบหมด มีไม่กี่คนหรอกที่จะนึกถึงเบนเดวิสเวอร์ชั่นเซนเตอร์แบ็กหนุ่มที่กำลังค้าแข้งอยู่กับเปรสตันนอร์ธเอ็นด์ในตอนนี้ ต่อให้แฟนบอลชาวอังกฤษเองก็อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีคนที่ชื่อกับนามสกุลซ้ำกับแข้งของไก่เดือยทองอยู่ด้วย อย่างไรก็ตามช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเดวิสของเปรสตันกลับเป็นที่รับความสนใจมากขึ้น หลังจากลือกันอย่างหนาหูว่าลิเวอร์พูลคิดที่จะเอาเขามาร่วมทัพเพื่อแก้ปัญหาที่เซนเตอร์แบ็กตามธรรมชาตินัดกันเจ็บ โดยมีรายงานว่าทั้งสองทีมตกลงค่าตัวกันได้เรียบร้อยที่ สอง ล้านปอนด์ด้วย นี่นับเป็นก้าวกระโดดที่ใหญ่มากสำหรับปลากำลังที่เป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ของเปรสตันโดยตรง เพราะก่อนหน้านี้เขายังไม่เคยได้สัมผัสกับเกมระดับพรีเมียร์ลีกแม้แต่นัดเดียว ซึ่งล่าสุด The Athletic สื่อกีฬาชื่อก้องได้ทำการวิเคราะห์ฟอร์มการเล่นของเดวิสในซีซั่นนี้ โดยเปรียบเทียบเป็นคะแนนแบบในวิดีโอเกมที่ให้ค่าพลังระหว่าง ศูนย์ถึงเก้าสิบเก้า ลองไปดูกันดีกว่าว่าในสายตาของ The Athletic นั้นแข้งวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้มีดีแค่ไหน เกมรุกต้องบอกก่อนว่าถึงแม้จะเป็นเซนเตอร์แบ็กแต่เดวิสเวอร์ชันเปรสตันก็ยืนเป็นแบ็กซ้ายได้เหมือนกับเดวิสของสเปอร์ทำให้บางครั้งเขาก็รับหน้าที่เล่นเกมรุกบ้าง ซึ่งเขาก็มีขาที่ทรงพลังระดับหนึ่ง จนถึงขั้นที่ The Athletic ให้คะแนนความแรงลูกยิงของเขามากถึง สี่สิบเก้า จากคะแนนเต็ม เก้าสิบเก้า โดยถือว่าสูงในระดับหนึ่งสำหรับนักเตะในแนวรับ นอกจากนี้เขาก็ยังได้จับบอลในกรอบเขตโทษของคู่แข่งบ่อยพอตัว จนมีคะแนนด้านนี้ สามสิบ แต้ม อย่างไรก็ตามผลงานเกมรุกด้านอื่นของเขาไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่นัก ไม่ว่าจะเป็นการที่เขามีคะแนนในจังหวะการสร้างโอกาสการยิงที่สุดท้าย แล้วควรจะเป็นประตูเพียงแค่ ยี่สิบสี่ คะแนน และจังหวะพาบอลขึ้นหน้าที่ควรจะจบลงด้วยการเป็นประตู สิบหก คะแนน โดยจังหวะควรเป็นประตูหมายถึง จังหวะการเล่นที่ควรจะเป็นประตูเมื่อพิจารณาถึงปัจจัยต่างๆ อย่างเช่นมุมในการยิง ทิศทางในการยิงเป็นต้น เกมรับ เดวิสมีความดุดันในการเล่นเกมรับพอประมาณ จนทำให้ The Athletic ให้ค่าพลังเขาด้านนี้อยู่ที่ สี่สิบ คะแนนจาก เก้าสิบเก้า คะแนน แต่เขาก็สกัดเกมรุกของคู่แข่งได้ไม่ดีเท่าไหร่ จนทำให้ค่าพลังตรงจุดนี้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด คะแนน ในสายตาของ The Athletic ส่วนการเก็บบอลกับการตัดบอลของเขาอยู่ที่ สามสิบ คะแนน นอกจากนี้ผลกระทบในด้านเกมรับของเขาก็ไม่ถึงขั้นโดดเด่นมากนัก เพราะได้เพียง ยี่สิบห้า แต้ม โดยผลงานด้านนี้ดูจากการที่ว่านักเตะคนนั้นๆช่วยเกมรับในตอนที่ทีมไม่ได้ครองบอลได้ดีแค่ไหน ซึ่งผลงานของเขาเทียบกับฟาเบนโยกับเจลมาติปไม่ได้เลย จากการที่ทั้งคู่ได้คะแนนส่วนนี้ไปถึง แปดสิบสอง แต้ม ส่วนจำนวนครั้งการดวลลูกกลางอากาศอยู่ที่ ยี่สิบสอง คะแนนเท่านั้น จากจำนวนเต็ม เก้าสิบเก้า แต้ม การเล่นกับบอล นี่คือจุดเด่นในช่วงที่ผ่านมาของเดวิส เขาเก็บบอลเอาไว้กับตัวและพาบอลบุกขึ้นหน้าเยอะในระดับหนึ่ง จนได้คะแนนจาก The Athletic เจ็ดสิบเก้า คะแนน ซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับลิเวอร์พูลได้ในระดับหนึ่ง เพราะที่ผ่านมามาติปก็มักจะชอบพาบอลบุกขึ้นมาจากโซนประจำการของตัวเองอยู่บ่อยๆ โดยการเล่นแบบนี้จะมีประโยชน์อย่างมากเมื่อเจอกับทีมที่ชอบถอยไปตั้งรับลึก ซึ่งบรรดาคู่แข่งของหงส์แดงก็มักจะทำอย่างนั้นกันอยู่แล้ว ทั้งนี้คะแนนในด้านนี้ของเดวิสนั้นหากเทียบกับนักเตะในบรรดาลีกชั้นนำของทวีปยุโรป มันก็ถือว่าใกล้เคียงกับดาวิดลุยส์กองหลังอาร์เซนอล รักหน้าคลาวานดาวเตะกายารีซึ่งเป็นเด็กเก่าของลิเวอร์พูลและปาอูตอเรสเซนเตอร์แบ็กบียาเรอัลด้วย ขณะเดียวกันเดวิสก็เชื่อมเกมรุกได้ดีในระดับหนึ่ง จนเดอะแอธเลติกให้คะแนนเขาด้านนี้ ห้าสิบแปด คะแนน และเขาก็เสียบอลยากพอตัวที่ได้พาบอลขึ้นหน้าด้วย จนคะแนนการเก็บบอลเอาไว้กับตัวของเขาอยู่ที่ สี่สิบเก้า คะแนน ซึ่งถือว่าสูงสำหรับคนในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก นอกจากนี้การผ่านบอลของเขาก็มีส่วนร่วมกับการทำให้เกมของเปรสตันเดินไปข้างหน้าได้ในระดับที่น่าพอใจ จนทำให้คะแนนด้านการผ่านบอลที่มีส่วนทำให้เกมเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด คะแนนด้วยกัน ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญาคว้าตัวเบนเดวิสมาร่วมทีม ลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญาคว้าตัวเบนเดวิสมาจากทีมเปรสตันนอร์ธเอ็นด์มาร่วมทีมแบบระยะยาว นักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กรายนี้จะประกาศเซ็นสัญญากับสโมสรลิเวอร์พูลในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะ เพื่อย้ายจากทีมในแชมเปี้ยนชิพมาสู่ตำแหน่งในแนวรับของทีมของเจอร์เกนคล็อป เดวิสกล่าวกับลิเวอร์พูลในสัมภาษณ์แรกที่แอนฟิลด์ว่าแน่นอนว่าผมยินดีที่ได้มาอยู่ที่นี่ มันเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่แน่นอนว่าผมรู้สึกเซอร์ไพรส์ตอนที่มีการติดต่อเข้ามาครั้งแรก แต่เมื่อใดที่คุณเริ่มเข้าใจโอกาสที่อยู่ตรงหน้าผมมันน่าเหลือเชื่อมาก ผมคงจะโง่เขลาหากไม่ได้ทำให้ดีที่สุด และเรียนรู้จากนักเตะต่างๆที่สโมสรแห่งนี้ ผมไม่เคยได้มายังแอนฟิลด์แห่งนี้ และผมยังไม่ได้เดินไปรอบๆผม ที่ได้เห็นที่นี่นิดๆหน่อยๆ ผมได้เห็นสนามและดูมันเหมือนพรม ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้อยู่แล้ว ผมยังไม่ได้เดินออกจากอุโมงค์ดังนั้น นั่นเป็นสิ่งที่ผมตั้งตาคอย การได้มาอยู่ในบรรยากาศแบบนี้มันสุดยอดมาก เดวิสไต่ระดับอะคาเดมี่ของเปรสตันขึ้นมา และได้เป็นตัวแทนของทีมลงสนาม หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นัด ทำได้ สอง ประตู หลังจากได้ประเดิมสนามในทีมชุดใหญ่เมื่อปี สองพันสิบสาม นักเตะจากสหราชอาณาจักรรายนี้ที่คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีประจำปี สองพันสิบเก้า ของเปรสตันจะสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบแปด ในทีมลิเวอร์พูล ในตอนต้นผมต้องการย้ายมาร่วมทีมและลงเล่นเกมต่างๆ ผมต้องการลงไปและลงเล่นในฐานะนักเตะพรีเมียร์ลีกมากกว่าจะเป็นนักเตะจากลีกแชมเปี้ยนชิพและเริ่มจากจุดนั้นเขากล่าว ผมรู้ว่าเรามีนักเตะระดับท็อปที่นี่ และมีนักเตะหลายคนที่ผมจะสามารถเรียนรู้จากพวกเขา เมื่อคุณผ่านเข้ามาแล้ว คุณก็อยู่ที่นี่เช่นกัน หวังว่าผมจะสามารถคว้าโอกาสและเดินหน้าต่อไป ผมตั้งตาคอยที่จะได้เข้ามาร่วมทีม และได้ลงเล่นต่อหน้าทุกคน และแสดงให้ทุกคนเห็นว่าผมสามารถทำอะไรได้บ้าง ผมแน่ใจว่าแฟนๆและหลายๆคนยังไม่รู้จักผม หรือแม้กระทั่งได้เห็นผมเล่น แน่นอนว่านี่เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้น และผมคิดว่าพวกเขาจะสนุกไปกับการได้ดูตอนที่ผมเล่นได้ดี เบน เดวิสจะสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบแปด ให้ทีมลิเวอร์พูล เบน เดวิสจะสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบแปด ให้ทีมลิเวอร์พูล นักเตะกองหลังรายนี้ย้ายจากทีมเปรสตันนอร์ธเอนด์ในแชมเปี้ยนชิพมาร่วมทีมหงส์แดงในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะ โดยจะลดประกาศเซ็นสัญญาระยะยาวกับสโมสร เดวิสเลือกหมายเลข ยี่สิบแปด ในการลงเล่นในทีมใหม่ของเขา ซึ่งหมายเลขนี้เคยเป็นหมายเลขของแดนนี่อิง โดยที่ก่อนหน้านี้สตีเวนเจอราร์ดและสตีเฟนวอร์น็อกเคยใส่หมายเลขนี้เช่นกัน เซ็ปป์ ฟาน เดน เบิร์กกองหลังทีมลิเวอร์พูลย้ายร่วมทีมเปรสตันนอร์ธเอนด์จนจบฤดูกาล นักเตะวัย สิบเก้า ปีย้ายไปร่วมทีมจากแชมเปี้ยนชิพหลังจากบรรลุข้อตกลงในการยืมตัวในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะ ฟานเดนเบิร์กเซ็นสัญญามาร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบเก้า และลงเล่น สี่ นัดในทีมชุดใหญ่ในรายการ เอฟ เอ คัพและลีกคัพในฤดูกาลแรกของเขาที่เมอร์ซีไซด์ นักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและนักเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดเยาวชนจะได้รับประสบการณ์ในทีมเปรสตันของอเล็กซ์นิวโดยทีมในแชมเปี้ยนชิพทีมนี้อยู่ในอันดับ สิบเอ็ด ในขณะที่แข่งขันไปได้แค่ครึ่งฤดูกาล เปรสตันจะลงเล่นเกมลีกในบ้านโดยพบกับรอตเทอร์ดัมยูไนเต็ดในวันเสาร์นี้ เราต้องทำมันอีกครั้ง ความท้าทายของไวนาดุมหลังชัยชนะเหนือเวสต์แฮม จอร์จิโน ไวนาดุมยืนยันว่าลิเวอร์พูลต้องไม่เหลิงกับชัยชนะสองนัดติดต่อกันและท้าทายตัวเองให้รักษามาตรฐานต่อไปจนจบฤดูกาลหลังเกมชนะเวสต์แฮม สามต่อหนึ่ง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา และนี่คือสิ่งที่กองกลางชาวดัตช์ให้สัมภาษณ์กับ ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ดอท คอม หลังเกมดังกล่าว จีนนี่ชัยชนะสองนัดในหนึ่งสัปดาห์คุณพอใจกับฟอร์มโดยรวมมากแค่ไหน พอใจมากผมคิดว่านอกจากประตูแล้วเรายังเล่นฟุตบอลที่ดีด้วยเช่นกันในบางจังหวะเราเพลินกับมันมากเกินไปจนทำให้เราผิดพลาดบางอย่างแต่ผมคิดว่าเป็นเกมการเล่นที่ดี กับประตูที่สองเป็นสัญญาณว่าลิเวอร์พูลกลับมาอยู่ในฟอร์มสุดยอดของพวกเขาในตอนนี้แล้วหรือไม่ ผมไม่อยากจะบอกว่าเรากลับมาแล้วเพราะผมคิดว่าคุณต้องแสดงมันออกมาให้เห็นในทุกๆเกมอีกครั้งนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำเราแค่ต่อยอดวิธีการเล่นอย่างที่เราทำประตูที่สองและพยายามทำมันในทุกๆเกมแน่นอนว่าทุกเกมเป็นเรื่องยากแต่เมื่อเราสร้างโอกาสได้อย่างนี้เราจะต้องทำให้ได้ เป็นฟอร์มการเล่นที่ดีมากสามเกมและผลการแข่งขันนอกบ้านที่ดีสองเกมหลังสุดคุณรู้สึกว่าทีมชุดนี้เริ่มเรียกจังหวะกลับมาได้อีกครั้งหรือไม่ในเวลานี้ มันเป็นอย่างที่ผมตอบไปในคำถามก่อนหน้านี้ ผมต้องอยากจะบอกว่าเรากลับมาแล้วแต่ผมคิดว่าเราต้องแสดงให้เห็นในทุกเกมและนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำมัน ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แย่ที่คิดว่าเรากลับมาเพราะว่าทุกเกมมีสถานการณ์แตกต่างออกไปเป็นอีกเกมและคู่แข่งอีกทีมเราต้องทำมันอีกครั้งผมคิดว่าเรามองมันในแง่นี้และแค่พยายามจะลงเล่นเกมต่างๆด้วยความมั่นใจ มีอะไรจะพูดถึงจอร์แดนเฮนเดอร์สันไหมกับการที่มีนักเตะลิเวอร์พูลเพียงสามคนที่ลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกให้กับสโมสรมากกว่าเขาในตอนนี้เขายังมีบทบาทสำคัญต่อทีมชุดนี้มากแค่ไหนไม่ว่าจะลงเล่นตรงไหนก็ตาม เขามีบทบาทสำคัญจริงๆ ผมคิดว่าเขาแสดงออกมาในสนาม ผมเห็นในวิดีโอใน อินสตาแกรม ในการที่เขาโค้ชทีม และคุณเห็นว่าเขามีความสำคัญต่อทีมมากแค่ไหน นอกจากนี้เขายังเป็นนักเตะที่ดี และเขาเล่นได้ดีในตำแหน่งที่ปกติไม่ใช่ตำแหน่งของเขา เขาน่าเหลือเชื่อมาก และเป็นนักเตะที่สำคัญจริงๆสำหรับเรา มันยากแค่ไหนกับการไล่ตามในการลุ้นแชมป์ลีกมากกว่าการเป็นผู้นำ คือผมไม่คิดว่าเราจะต้องคิดเกี่ยวกับเรื่องการนำหรือไล่ตาม เราแค่ต้องดูไปเกมต่อเกม ทุ่มเททุกอย่างลงไปทีละเกม และหลังจากนั้นเราถึงจะรอดูว่าเราจะอยู่ในจุดไหนเมื่อจบฤดูกาล ผมคิดว่านั่นคือจุดที่เราต้องโฟกัสในเวลานี้ ปลุกใจให้ฮึกเหิม ซาลาห์กระตุ้นลิเวอร์พูลเก็บชัยทุกเกมสู่แชมป์ลีก โมฮาเหม็ด ซาลาห์กองหน้าตัวเก่งหงส์แดงลิเวอร์พูลกระตุ้นเพื่อนร่วมสังกัดต้องงัดฟอร์มเก่งออกมาเพื่อคว้าชัยชนะให้ได้ในทุกเกม ในช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้ หากต้องการที่จะป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ได้ เดอะเรดเริ่มกลับมาคืนฟอร์มเก่งอย่างต่อเนื่อง โดยพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะสองแมตช์ในลีกติดต่อกันได้ ในเกมไล่ต้อนไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์และขุนคอนเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง ทั้งสองเกม อย่างไรก็ตามพวกเขายังคงตามหลังเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้สี่คะแนน แถมทีมของกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอลายังได้เปรียบ เนื่องจากมีเกมตกค้างอีกหนึ่งแมตช์อยู่ในมือ โดยซาร่าซึ่งคืนฟอร์มซัดสองประตูหลังจากปืนฝืดมานานหกเกมลีกติดต่อกัน เปิดใจว่าทุกๆปีก็เป็นแบบนี้ ถ้าคุณอยากได้แชมป์ลีก คุณต้องชนะให้ได้ทุกเกม คุณต้องพยายามเก็บชัยชนะให้ได้อย่างต่อเนื่อง ถ้าคุณต้องการได้แชมป์พรีเมียร์ลีก แน่นอนว่านี่เป็นสัปดาห์ที่ดี มันเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมสำหรับเรา การชนะสองเกมติดต่อกันมันเป็นเกมที่ยาก พวกเขาเล่นได้ดีมาก ผมยิงประตูได้ไม่ค่อยเยอะ เมื่อเจอกับพวกเขา พวกเขาเป็นทีมที่เหนียวแน่น เราต้องพยายามสู้ต่อไป และเก็บชัยชนะอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้บังโมยังได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับระบบ วี เอ อาร์ ที่นำมาใช้ในเกมลูกหนังว่า ผมไม่ชอบ วี เอ อาร์ มันทำลายความสนุกของเกมฟุตบอล เกมฟุตบอลเป็นอะไรที่สนุกในประเทศอื่นๆ พวกเขามักจะให้กองหน้าได้มีพื้นที่เล่น แต่ที่นี่ผมไม่อยากบ่นเรื่องนี้ หรือโดนปรับเงิน มันก็เป็นการแสดงความเห็นของผมเกี่ยวกับ วี เอ อาร์ ผมไม่ชอบเลยจริงๆ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ